ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยสมาชิกกลุ่มลายเสียงทุกกลุ่มและก็ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2567 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 ซึ่งจะทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเวลาประมาณสักเที่ยง 20 นาทีนะครับนะซึ่งผมเองก็เดินทางไปพากย์ให้กับสมาชิกฟังถึงในเวทีที่ช่อง ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ทั้ง 3 ช่องเลยนะครับของวันเสาร์นะครับนะและก็ตอนนี้ผมเองก็วิเคราะห์มวย ที่จะทำการพากย์นะครับนะผมเป็นมวยหูที่จะต้องวิเคราะห์มวยทุกคู่ก่อนที่จะพากย์นะครับนะตอนนี้ผมเองก็วิเคราะห์เสร็จเรียบร้อยครบถ้วนทุกช่องแล้วนะครับนะก็ถ้ามวยชกปุ๊บก็พร้อมที่จะ พากย์มวยได้ทันทีนะครับนะการันตีว่าข้อมูลก่อนชกไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศอย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยก77ครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับ PAKYK77 ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะเดินเข้าตู้ดูว่ายังสู้เขาไม่ค่อยได้ถ้าชอบมวยหูที่ภาคราคาเพียงเดียวมีข้อมูลมวยก่อนชกให้โดยละเอียดนะครับนะไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะมุ่งมั่นทำงานเพื่อผลประโยชน์สมาชิกเป็นสำคัญนะครับนะผมเองก็มีสมาชิกมากนะครับนะสัปดาห์หนึ่งก็มีคนฟังผมภาคมวยประมาณ500คนนะครับนะผมพูดไปอาจจะไม่มีใครเชื่อแต่ว่าคนที่ฟังผมอยู่เขาเชื่อแน่นอนนะครับนะเพราะว่าสมาชิกผมนั้นมีเยอะนะครับ <coughs> เพราะความรับผิดชอบของผมก็จะต้องมากตาม จำนวนสมาชิกที่ฟังผมอยู่ด้วยนะครับนะมวยหู VIP ครับภาค พกเครื่องเข้าไปภาคในเวทีครับนะผมเองภาคมวยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นแต่ว่าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับนะก็จะภาควันพฤหัสเพิ่มให้อีก1วันนะซึ่งจะเป็นการภาคแบบคิดแบบรายวันนะครับนะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าใครอยากจะฟังวันพฤหัสก็ มวยหู200บาทและก็รายเสียงก็100บาทนะครับนะก็นอกเหนือไปจากรายเดือนนะครับ สำหรับมวยหู VIP พกเครื่องภาคในเวทีทุกเครื่องนะครับในเดือนละ 1,500 บาทสัปดาห์ละ500รายวันก็วันละ300บาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะเรื่องเดียวก็เดือนละ 1,000 บาทนะครับนะส่วนมวยหูผ่านกล่องนี่ก็เดือนละ 1,000 บาทสัปดาห์ละ300รายวันก็วันละ200บาทฟังเฉพาะวันอาทิตย์ก็เดือนละ600บาทแต่มีมวยหูที่ ผม จัดทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกที่ฟังเฉพาะช่อง 7 ช่องเดียวนะฟังมวยหูช่อง 7 ช่องเดียวผมพากนะครับนะก็วันละ นัดละ100 บาทนะครับนะซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสัปดาห์ที่แล้ว สมัครกันถึง62 เครื่องนะไม่พอนะครับนะสัปดาห์นี้ผมเพิ่มให้อีก10 เครื่องนะครับนะเป็น72 เครื่องนะตอนนี้นะครับนะท่านใดที่ต้องการผมพาก มวยช่อง 7 นะก็ สามารถที่ สมัครกันได้เลยนะครับนะการันตีว่าช่อง 7 มีราคาให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับนะช่อง 7 ถ้ามีกู้5 6 ผมพากให้ด้วยนะครับนะเพราะว่าผมเป็นมวยหูที่สามารถพากได้เองนะครับนะสามารถตั้งราคาพากได้เองนะครับนะโดยที่ไม่ต้องไปสนใจดูราคาของใครทั้งสิ้นนะครับนะ คนอื่นไม่พากในเวทีไม่มีใครผมเองก็สามารถพากให้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นการันตีความสามารถการพากมวยในเวทีมาแล้ว11 ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นตั้งราคาพากเองได้แบบสบายๆและก็ไม่มีผิดเพี้ยนด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการฟังมวยหู ช่อง 7 นะครับนะฟังมวยหูช่อง 7 นะครับนะก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับลายเสียงก็เป็นลายเสียง VIP พกเครื่องพากในเวทีใช้เน็ต 5G ความไวนี่ถือว่าไวสุดแล้วในประเทศไทยนะครับนะก็เดือนละ400 บาทพากกันเสาร์อาทิตย์ทุกช่องนะครับนะซึ่งลายเสียงของผมนี่จะไวกว่าลายเสียงทั่วไปที่ผ่านกล่อง2วินาทีนะไวกว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านด้วยนะครับนะไวกว่าลายเสียงที่พากอยู่ที่บ้านไวกว่ามวยหูก๊อปแล้วก็ลายเสียงก๊อปนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านรู้ว่าใครฟังมวยหูก๊อปนะครับนะ ใครฟังมวยหูที่พากอยู่ที่บ้านนี่ เอาลายเสียงผมไปกินเลยครับนะเพราะว่าการรายงานผลอาจจะรู้คือพูดง่ายๆเลยมวยคุกกี้สูสีมวยชูสวนเนี่ยจะรู้ผลก่อน2วินาทีนะครับนะซึ่งใครที่ฟังอยู่ก็เลิกนะครับนะเลิกไปฟังมวยหูพากอยู่ที่บ้านนะครับนะเพราะถือว่าเป็นการเอาเปรียบนะผมไม่เชื่อว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านจะเก่งกว่ามวยหูที่พากในเวทีนะครับนะเพราะว่าอยู่ในเวทียังไงก็ต้องเห็นก่อนนะครับนะมวยอยู่ที่บ้านนี่ดูทีวีนี่กว่าจะเห็นนี่ก็คงจะช้าอยู่นะครับนะอันนี้ก็พูดกันแบบถนอมน้ำใจแล้วนะครับนะว่าใครที่ฟังลายเสียงที่พากอยู่ที่บ้านลายเสียงก๊อปนี่ ผมมาเจอผมนี่ก็เปลี่ยนใจไปหลายคนแล้วนะครับนะเปลี่ยนใจไปหลายคนแล้วเพราะของผมนั้นพากในเวทีการันตีทุกคู่นะครับนะสัปดาห์นี้ช่อง 8 ก็เดินทางไปพากในเวทีให้กับสมาชิกเหมือนเดิมด้วยนะครับ <coughs> ชอบกันแบบไหนอย่างไรก็สามารถสมัครกันได้นะครับนะ ID Line ผม happyball2016 อยู่ใต้คลิปทุกครั้งเบอร์โทรก็ 0827511988 0827511988 นะครับชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรสมัครกันได้เลยนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่ 1 ช่อง 3 ครับเป็นการพบกันระหว่างธนประแดงสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์พัฒนาของฝ่ายมวลกฤษเงินพันธมิตรมวยไทยมวยคู่นี้ชกกันพิกัด110 ปอนด์ซึ่งเป็นมวยรอบนะครับสำหรับทางด้านของฝ่ายแดงสิงห์ดำนี่ก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาว สูงยาวเท่ากันนะคู่นี้เป็นมวยประเภทเสาโทรเลขชกกันนะครับนะทรงมวยก็ประเภทไม่มีตาครับประเภทเดินหน้าท้าชนเข่าในบูสู้ดันยัน5ยกรับอาวุธของชกท้าด่วนชวนแรกตลอดเกมเป็นมวยที่ใช้พละกำลังเข้าต่อสู้นะครับนะก็ประเภทปล้ำฟัดรัดตีไปเรื่อยนะ วงในนี่ก็ถือว่าเก่งนะเก่งวงในแต่ว่าวงนอกก็ดูว่าจะเป็นรองเล็กน้อย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน สิงห์ดำนี่ปัจจุบันอายุ 19 ปี 172 เซน ชกมวยมาก็ประมาณสัก 3-40 ไฟนะครับนะซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับปล่อยๆก็ 53 กิโลกรัมเวทชกประจำนี่ก็110 ปอนด์ปี 67 ชกไปถึง 6 ครั้งแล้วนะครับนะก็ชนะ 3 และก็แพ้ 3 ครั้งครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ 23 ครั้งแพ้แตกให้กับทางด้านของชก 1 ครั้งและก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าไม่น่าจะน็อกทางด้านของคู่ชกได้นะครับนะเพราะว่าอาวุธมวยนั้นมีเพียงเข่าอย่างเดียวนะครับนะแล้วก็ไม่ได้หนักแรงด้วยนะครับนะอาวุธไม่ได้แต่ว่าได้ลูกขยันได้ลูกเดินชนนะครับนะ ที่ชนะมานี่ก็จะชนะปลายๆต้นๆส่วนมากก็มักตกเป็นรองนะครับนะเคยชกที่เวทีมวยช่อง 3อ้อมน้อยแห่งนี้มาแล้วทั้งหมดนี้ก็ 6 ครั้งก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับนะชนะคะแนนถึง 5 ครั้งเลยแล้วก็แพ้คะแนน 1 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายเงินกริดเงินพันธมิตรมวยไทยกริดเงินนี่ก็เป็นมวยขวาเช่นกันนะครับนะรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันนะเสาทะเลชกกันนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บกันวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ดูมวยบนการผ่านมวยก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะมวยคู่นี้ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ วงนอกดีกว่านะครับผมคิดว่าน่าจะมีราคาออกนำทางด้านของสิงห์ดำด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านกฤษเพชรพันธมิตรมวยไทยปัจจุบัน อายุ 17 ปีอ่อนกว่า 2 ปี 172 เซนเท่ากันนะประเภทปาดหัวตัวเท่าเลยจากนครศรีนะครับนะชกเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 30 ครั้ง เคยชกมวยมานี่กระดูกมวยประมาณสัก 30 ครั้งนะก็ น้ำหนักปล่อยๆนี่ก็ 54 กิโลกรัมมากกว่า 1 กิโลนะครับเดี๋ยวชกประจำก็110 ปอนด์ ปี 67 นี่ชกไป 4 ครั้งก็ชนะ 3 ครั้งนะเป็นการน็อกทั้ง 3 ครั้งในยกที่ 3 ทั้ง 3 ครั้งด้วยนะครับแล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 6 ครั้งนะครับนะ ชกเวทีเมืองกรุงมา 6 ครั้งนี่ก็ชนะน็อกถึง 5 ครั้งเลยเป็นการน็อกภายใน 3 ยกทุกครั้งด้วยนะครับนะแล้วก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับวันนั้นนี้ก็โดนเข่านะโดนเข่าแพ้น็อกไปที่เวทีมวยสยามแห่งนี้แหละครับนะเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาทั้งหมดนี่4 ครั้งน็อก 3 ครั้งในยกที่ 1 กับยกที่ 2 แหละแล้วก็แพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับ สำหรับอาวุธมวยของทางด้านกฤษเพชรที่ชนะน็อกคู่ชกนี่ก็จะเป็นหมัดเป็นศอกนะครับนะแต่ว่าวงในนี่จะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะต้นๆนะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปนะครับนะต้นๆนี่ผมอ่านว่าทางมวยนี่ทางด้านของกฤษเพชรน่าจะออกนำก่อนนะครับนะถ้าเกิดว่าชอบมวยลุ้นระดับนับได้ก่อนก็เข้ากฤษเพชรกริดเงินได้ทันทีนะครับนะมวยกำลังไหวครูอีแออีแออยู่ก็ใส่กริดเงินไปเลยนะครับนะแล้วก็มีราคาดีๆแต่งตัวนะครับนะ3ยกก็ดูว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นระดับนับได้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าทางด้านของฝ่ายแดงจะต้องใจเย็นเล่นช้านะครับจะต้องรอนะครับนะจะต้องรอเพราะว่าทางด้านของกฤษเพชรมีสถิติการชนะในยกที่2มากที่สุดนะครับนะต้องรอให้ผ่าน2ยกแล้วถึงจะค่อยเข้าทางด้านของสิงห์ดำนะครับนะส่วนตัวผมนะครับนะส่วนตัวผมก็ยังเห็นว่าทางด้านของสิงห์ดำเป็นมวยที่แพ้นอกยากนะครับนะแต่ก็อาจจะโดนหมัดโดนศอก วูบวาบวูบวาบหรือว่าแตกได้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้นๆนะยังไม่เข้าสิงห์ดำนะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านสายยกไปแล้ว ประกบในได้นี่ผมดูว่าสิงห์ดำตีตัวเดียวนะครับเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไม่สู้เข่าในนั่นเองและก็เคยโดนเข่าแพ้น็อกที่ช่อง3เวทีแห่งนี้มาแล้วด้วยนะครับชี้ตัวชอบก่อนช่างยังชอบไปที่นั่นของสิงห์ดำช่อ5พยัคฆ์นะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงฉลามชนโหน่งบางทรายพบทางด้านของฝ่ายนวลไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก108ปอนด์ฉลามชนโหน่งบางทรายฉลามชนโหน่งบางทรายนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของคู่ชกชัดเจนทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในรุกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทั้งนอกปีทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะอาวุธมวยนี่ก็ถือว่าหนักแรงทุกลูกนะครับนะก็แข้งขวาแข้งซ้ายนี่ก็ถือว่าจัดจ้านหนักแรงครับขวาหน้าก็ถือว่าพอใช้ได้นะหมัดศอกก็ออกได้หนักแรงครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่ยุดว่องไวเหลี่ยมนะครับความเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าประกบในนี่เป็นรองนะโดนขวางหน้านี่จะแก้ไขไม่เป็นนะครับนะสำหรับทางด้านของฉลามชนนี่วงนอกจัดจ้านแต่ว่าวงในไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับนะโดนขวางนี่จะเอียงข้างให้ตลอดเลยนะครับนะหัวจิบเจก็ถือว่า 100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของฉลามชนโหน่งบางทรายปัจจุบันอายุ 15 ปี 165 เซนจากจังหวัดชลบุรีกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 50 ครั้งปล่อยๆก็ 53 กิโลกรัมเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก 105-109 ปอนด์นะครับนะชกได้หลายน้ำหนักนะปี 67 นี่ชกไป 5 ครั้งก็ชนะคะแนนทั้ง 5 ครั้งก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงมากๆเลยนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 15 ครั้งเคยชนะน็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 4 และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าทางด้านของฉลามชนไม่น่าจะแพ้น็อกให้กับทางด้านของคู่ชกในนัดนี้นะครับนะเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไปแล้ว 2 ครั้งก็ชนะคะแนนทั้ง 2 ครั้งด้วยนะครับนะ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับนะไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่ก็ถือว่าจะได้เปรียบนะครับน่าจะสูงยาวสูงกว่าได้เปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒของชกทำได้ดีมีทนอกปิดทนในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับนะทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งและกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะใกล้เคียงกันนะครับนะก็แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกอันตรายครับถีบได้สักทักขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเดินมวยก็มีอาวุธนำด้วยนะเตะต่อยน้ำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแล้วก็มีขวางหน้านะครับเป็นทีเด็ดเลยนะขวางหน้าไส้นันแทงนี่แรงเลือดเลยนะแล้วก็มีอะไรมีศอกสองสู้สมองมาดีหัวจีบจีก็ถือว่ารับเสนและที่สำคัญบังเก็บกันอาวุธแข้งซ้ายหรือว่าอาวุธซ้ายของคู่ชกนั้นทำได้ดีด้วยก็คือพูดง่ายๆเลยไม่แพ้มวยซ้ายนะครับสำหรับทางด้านของไฟพยัคฆ์นะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านไฟพยัคฆ์อายุ15 ปีเท่ากันก็สูง170ก็สูงกว่าประมาณสัก5เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกมาประมาณใกล้เคียงกันกับ50กว่าไฟซ้อมอยู่ที่ต่อแย้มสวนนะครับนับปล่อยๆก็ 53-50 กิโลกรัมเวทชกประจำในจะชกอยู่108 109 ปอนด์นะครับในชกเวทน้ำหนักนี้ประจำนะครับปี67นี่ชกไป3ครั้งก็ชนะทั้ง3ครั้งเป็นการน็อก2ครั้งในยกที่ 2-3 ครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็11ครั้ง น้อยกว่าทางด้านฝ่ายแดง4ครั้งนะก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง3ครั้งใน3ยกทั้งหมดนะครับและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนผมก็เลยอ่านว่ามวยคู่นี้น่าจะสู้กันอย่าง5ยกนะครับนะเพราะทั้งคู่ไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนั่นเองนะครับนะก็วัดเกมยาวนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ชอบฝั่งไหนจะต้องวางแผนการลุ้นการเชียร์ให้ดีนะครับนะเพราะว่าผมอ่านว่าสู้กันยัน5ยกเราสามารถที่จะวางแผนว่ายก1ยก2ยก3ยก4 5เราจะลุ้นจะเชียร์แบบไหนอย่างไรกันนะครับนะแล้วก็มวยคู่นี้นี่ทางด้านของไฟพยัคฆ์นี่ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาแล้ว4ครั้งนะครับนะก็เป็นฝ่ายชนะ3ครั้งน็อก1ครั้งและก็แพ้คะแนน1ครั้งนะครับแต่ทั้งคู่นี่ถือว่าฟอร์มกำลังสดกำลังแรงนะครับมวยคู่นี้นะครับมวยคู่นี้ขึ้นไปนี่ทั้งคู่นี่ก็คงจะปาดหัวตัวเท่านะครับนะทางมวยจะต้องเป็นทางด้านของไฟพยัคฆ์ที่ต้องเดินเข้าใส่นะเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงฝีมือนอกนั้นดีกว่านะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายมันเป็นมวยเข่าในนะครับนะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้อง เดินให้ถึงตัวนะส่วนทางด้านของฉลามชลก็คงจะป้องกันไม่ให้ทางด้านของไฟพยัคฆ์เข้าถึงตัวไวเกินไปนั่นเองนะครับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้ว1ครั้งนะครับนะรูปเกมการชกก็ รูปเกมการชกนี่ ทางด้านของฝ่ายฉลามชลนะครับนะก็เคยแพ้มาเมื่อวันที่28นะเมื่อวันที่28 พฤศจิกายน 65 นะครับนะวันนั้นก็ชกพิกัด 102 ปอนด์ที่เวทีดอนเมืองนะครับนะรูปเกมวันนั้นนี่ ทางด้านของฝ่ายแดงในต้นๆก็คู่คี่สูสีนะแต่ว่าปลายๆในสู้เข่าในของทางด้านไฟพยัคฆ์ซึ่งมีลูกขวางหน้ายัดไส้ดันแทงดีกว่าไม่ได้นะครับนะและก็แพ้ไปนะครับเห็นชัดนะครับนะมาเจอกันในนัดนี้นะครับทั้งคู่ก็เก่งขึ้นมากำลังสดกำลังแรงนะครับนะสภาพของไฟพยัคฆ์ก็ดีขึ้นทางด้านฉลามชลก็ดีขึ้นนะครับนะก็เหมือนรถกำลังแรงขึ้นมากำลังแรงขึ้นมานะครับนะอยู่ที่ว่าใครจะแซงได้ก่อนถึงเส้นชัยนะครับนะชกกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับนะต้นๆฉลามชลออกนำก่อนแต่ว่าปลายๆผมก็ยังเชื่อว่าทางด้านของไฟพยัคฆ์น่าจะปล้ำตีได้นะครับนะถ้าเกิดว่าขึ้นคอได้ขวางหน้าซ้ายได้ยังไงนี่ก็จะต้องดูดีกว่านะครับนะต้นๆฉลามชลไปก่อนนะครับนะแล้วก็ปลายๆไฟพยัคฆ์ไล่แซงและก็น่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในยกท้ายๆแบบคู่คี่สูสีวัดใจกรรมการกันเลยทีเดียวนะครับชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่ด้านของไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนะครับคู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์ผลทางด้านของฝ่ายนวลศิลาเงินลานนาวอเตอร์ไซค์มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนัก 130 ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงจรัสชัยก็เป็นมวยขวาครับนะรูปร่างนี่ก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนทรงมวยก็ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิของผู้ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกเป็นทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับกระดูกมวยบูมการผ่านมวยเป็นรองนะแต่ว่าสภาพร่างกายนั้นสดกว่านะครับนะก็วงในนี่ประเภทล็อกคอตีขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนะแล้วก็มีหมัดมีศอกก็ออกส่วนสู้เข้าสมองมาดีหัวจิตหัวใจก็ถือ100%ปลายๆดูว่าจะมั่นคงกว่าด้วยนะครับในช่วงหลังกำลังสดกำลังแรงขึ้นมาครับสำหรับทางด้านของจรัสชัย ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านจรัสชัยปัจจุบันอายุ 16 ปี 177 เซนติเมตรนะครับจากจังหวัดตรังกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 50 กว่าไฟต์ซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมไปปล่อย 62 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 130 ปอนด์วันนี้ชก 130 ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆนะครับนะค่ายใหญ่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักอย่างแน่นอนนะครับปี 67 ชกไปแล้ว 3 ครั้ง ปี 67 นะครับนะปี 67 นี่ ชกไปแล้ว 4 ครั้งนะก็ชนะ 3 นะครับนะก็ชนะ 3 เป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้ง แล้วก็ชนะทั้ง 4 ครั้งเลยนะชนะคะแนน 2 ครั้งนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็8 ครั้งนะชก 8 ครั้งนะครับนะก็ชนะนกผู้ชกในเวทีเมืองกรุง 4 ครั้งในยกที่ 3 ทั้งหมดเลยนะครับนะนัดนี้ถ้าเกิดว่าจรัสชัยจะชนะนกผมก็ยังอ่านว่าน่าจะน็อกในยกที่ 3 นะครับนะเพราะว่า 1-2 จะคุมเกมนะ ยกที่ 3 นี่ถือว่าจะเร่งสุดๆนะครับนะจะเร่ง 2 ยก 3 4 นะทรงมวยของทางด้านจรัสชัยก็จะวางแผนการชกแบบนี้ทุกครั้งนะครับนะและก็เคยแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 เคยชกเวทีแห่งนี้มาแล้ว 2 ครั้งก็ชนะทั้ง 2 ครั้งเป็นการน็อก 1 ครั้งในยกที่ 3 ด้วยนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายเมืองศิลาชัย ลานนาวอเตอร์ไซด์นะครับนะศิลาชัยก็เป็นมวยขวาเช่นกันนะครับนะรูปร่างก็ดูว่าจะเป็นรองเห็นชัดเจนนะทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในลุกรับได้เก็บการวุฒิของชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งกันได้กระดูกมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่านะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมามากกว่าผ่านมวยเสือสิงห์กระทิงแรดแล้วก็เคยชกมวยวันมาด้วยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านศิลาเงินวลานนาวอเตอร์ไซค์ปัจจุบันอายุ 21 ปี 172 เซนก็ต่ำกว่าประมาณสัก 5 เซนจากพัทลุงนะครับนะกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 90 กว่าไฟนะซ้อมอยู่ที่ลานนาโฮมสเตย์ปล่อยๆก็ 63 กิโลกรัมมากกว่า 1 กิโลนะครับนะเวทชกประจำอยู่ประมาณ 128 ถึง 130 ปอนด์นัดนี้ชก 130 ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักสบายๆนะครับปี 67 นี่ชกไปแล้ว 4 ครั้งนะก็เป็นฝ่ายชนะคะแนน 1 ครั้งแพ้ 2 ครั้งแพ้นอก 1 ครั้งในรายการมวยวันด้วยนะครับแล้วก็เสมอ 1 ครั้ง ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 15 ครั้งนะก็มากกว่าทางด้านฝ่ายแดงประมาณ 7 ครั้งเคยแพ้น็อก ให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง 3 ครั้ง และก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของจรัสชัยไม่น่าจะแพ้น็อกนะครับนะเพราะว่าศิลาเงินไม่เคยน็อกใครมาก่อนถ้าคู่นี้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นก็ยังอ่านว่าจรัสชัยมีโอกาสที่จะชนะน็อกทางด้านศิลาเงินในยกที่ 3 มากกว่านะครับนะโอกาสที่ศิลาเงินจะน็อกจรัสชัยผมดูว่าจะเป็นไปได้น้อยมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครลุ้นเชียร์ทางด้านจรัสชัยก็มองว่าหลังค่อนข้างที่จะว่างพอสมควรนะครับ สำหรับทางด้านของศิลาเงินนี่ก็เคยชกที่ เวทีมวย เคยชกที่เวทีมวยแห่งนี้มาแล้วเวทีแห่งนี้มาแล้ว 6 ครั้งนะก็ชนะคะแนน 3 ครั้งแล้วก็แพ้ 2 ครั้งเป็นการแพ้น็อก 1 ครั้งในยกที่ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งด้วยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับขึ้นเวทีไปนี่ผมต้องบอกว่า รูปร่างนี่ทางด้านของฝ่ายแดงนั้นจะสูงกว่าชัดเจนนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก็รูปร่างก็คงจะสูงยาวแหละแต่ว่ายังเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะครับนะทางมวยก็คงจะผลัดกันรุกผลัดกันรับในช่วงต้นๆเพราะว่าจรัสชัยเขาจะไม่ค่อยเร่งในช่วง2ยกแรกนะครับนะแล้วก็ไปเร่งกันในยกที่3นะครับนะส่วนทางด้านของศิลาเงินนะครับแพ้น็อกมวยวันมาผมอ่านว่าสภาพร่างกายนักมวยที่แพ้น็อกจากมวยวันมาในสภาพร่างกายนี่ไม่ค่อยดีนะครับนะเร่งไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่าโดนหนักโดนแรงจริงๆครับสำหรับการแพ้น็อกรายการมวยวันนะครับนะมวยคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับนะฟังมวยหูแฮปปี้มวยไทยวิเคราะห์แบบนี้แล้วนะครับนะมวยขึ้นเวทีไปก็ชิงร้องไปเลยครับนะชิงร้องก่อนไปเลยครับที่จรัสชัยปอปัญญาวัฒน์นะครับนะยังไงก็มีราคาให้ออกตัวซื้อขายบางทุนได้ก่อนนะครับนะชี้ตัวชอบกันช่างก็ยังชอบไปที่เรื่องของจรัสชัยปอปัญญาไว้ถ้ามีการน็อกเกิดขึ้นผมอ่านว่าจะชนะน็อกในยกที่ 3 ด้วยนะครับ คู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขาวแดง M16 บ้านแรมบ้าพัฒด้านของฝ่ายน้ำเงิน พบทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก้องเมืองไทย ก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจีรวัฒน์นะครับนะก็มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์ สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงทางด้านของฝ่ายแดง M16 บ้านแรมบ้านะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างก็ดูว่าจะสูงยาวได้เปรียบชัดเจนนะครับนะทรงมวยนี่ก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกกับได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะทรงมวยก็แข็งแกร่งขณะกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยก็ดูว่าจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน M16 นี่อายุ 15 ปี 165 เซนจากชลบุรีกระดูกมวยชกมาประมาณสัก 60 กว่าไฟซ้อมอยู่แถวพัทยานะครับนะปล่อยๆก็ 50 กิโลนะเวทชกประจำก็ 100 ปอนด์ปี 67 นี่ชกไป 5 ครั้งก็ชนะ 3 แพ้ 2 ชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว 20 ครั้งก็ชนะนกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง 2 ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็ได้อ่านว่าน่าจะสู้ยัน 5 ยกนะครับเคยชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้มาแล้ว 6 ครั้งนะก็ชนะ 3 และก็แพ้ 3 ครั้งนะครับนะชนะคะแนน 3 ครั้งแพ้คะแนน 3 ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินก้องเมืองไทย ศิษย์กำนันจิรวัฒน์นะครับนะก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างกำยำล่ำสันนาตันเป็นรองช่วงชกเห็นชัดทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒิของชกนี่ทำได้ดีมีทั้งนอกปิดทั้งในชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะแต่ว่าอาวุธมวยก็ไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของก้องเมืองไทยปัจจุบันอายุ 15 ปี 158 เซนก็ต่ำกว่า 7 เซนจากจังหวัดสงขลากระดูกมวยก็ชกมาประมาณสัก 3-40 ไฟซ้อมอยู่ที่สงขลานะครับปล่อยๆก็ 46 กิโลกรัมก็น้อยกว่าสัก 3-4 กิโลนะเวทชกประจำก็อยู่ประมาณสัก 40-41 กิโลกรัมนะครับนับปี 67 ชกไป 1 ครั้งก็แพ้คะแนน ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 6 ครั้งนะ ชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ 4 ครั้งนะครับนะก็แพ้คะแนน 1 ครั้งแล้วก็แพ้แล้วก็ชนะคะแนน 3 ครั้งนะครับนะ ยังไม่เคยชกที่เวทีมวยสยาม อ้อมน้อยมาก่อนนะครับนะยังไม่เคยชกที่ เวทีนี้มาก่อนนะครับนะก็ดูว่าความคุ้นชินเวทีก็ดูว่าน่าจะเป็นรองเพราะทางด้านของฝ่ายแดงนั้นชกมาถึง 6 ไฟแล้วนะครับมวยคู่นี้ขึ้นเวทีไปในรูปร่างนี่ก็จะเป็นทางด้านของฝ่ายแดงครับได้เปรียบสูงกว่าชัดเจนนะก็ทรงมวยนี่ก็ทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นมวยเข่าน้ำเงินก็คงจะเป็นมวยเข่าเช่นกันนะก็คงจะปล้ำฟัดตีฟัดกันไปฟัดกันมานะครับนักมวยที่สูงยาวใหญ่กว่าแล้วก็เคยชกที่เวทีนี้ประจำกว่าผมบอกว่าได้เปรียบนะครับนะชี้ตัวชอบคนช่างยังชอบไปที่ทางด้านของ M16 บ้านแรมบ้านะครับ ก็ครบถ้วนกันทุกคู่ทุกช่องทุกคู่นะครับนะสำหรับมวยช่อง 3 ช่องอื่นๆผมเองก็วิเคราะห์มวยก่อนชกแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับนะซึ่งก่อนชกก็จะบอกข้อมูลเหล่านี้ให้กับนักมวยให้กับสมาชิกที่ฟังผมอยู่นะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะมวยช่อง 3เนี่ยเวลาผมเดินทางไปถึงที่ช่อง 3 จะไปสืบนักมวยช่วงพันมืออีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนะเพื่อที่ให้ได้ข้อมูลล่าสุดนะครับเพื่อจะนำมาบอกให้กับสมาชิกในสายนะครับนะถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยแบบนี้ก็สามารถติดต่อสมัคร